เรียกมันมานี่มึงก็ต้องเรียกมันมาดิ เออเปิดปิดไว้แค่ครึ่งเดียวพอให้มันออกได้ อ่าโอเคประมาณนั้น
อ่ะพี่
เขาบอกว่าเด็กลำกันนัวแน่นอน
ฮะ เด็กไหน
กลัวจะมาลงสีดำมาเด็กเออมาเถอะครับสีลงสีดำอะผมอยากโดนสีอะไอ้ไอ้ฟ้าสุเลข
เอ่อ หกสองแปดพี่
สี
หกหกสองแปดสี่เก้า
เฮ้ยคิดถึงสีตัวนี้ว่ะ สีสุดตัวนี้นะคนคิดถึงอะ ตอนแรกมันเป็นมันต้องเป็นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอน้องลายงูเหลือมอะ
ใช่แต่ผมเปลี่ยนแล้วอันนี้มันก็สูตรที่เราใส่ที่วัดไงพี่ ผมรักในสีนี้ไงผมเลยไม่อยากเปลี่ยน
สีนี้ไปเปลี่ยนหน่อยนะครับมันเวลามันโดนปุ๊บมัน อะไรนะที่ที่บอสเอ้ยที่บอสเขาบอกที่เขาไล่ไปเปลี่ยนอะ
โดนแล้วมันกลายเป็นสีดำตอนกลางคืนฝนตก
ไม่ใช่บี
โดนน้
บี ซี บี ซี บี ซี สีกลมสีกลม
ำอืม ก็เนี่ยก็เอาไปเปลี่ยนให้เหมือนสีหัวคุณอะมันเหมือนสีหัวคุณปะ คุณบอกว่าจะเปลี่ยนให้เหมือนสีหัวคุณไม่ใช่หรอ
อืม จำได้ขึ้นใจเลยเหรอ
แล้วก็เอาไปหนึ่งช็อต TikTok ตีแก๊งแม่งเลย โปงปางโปงปางโปงปาง
มันพวกมันนะมาปล้นเรานะกูจะบอกก่อน
ใช่ เปลี่ยนให้ก็ได้ครับพี่อย่างนั้นนะ คุณจำได้ดีเลย
มึงมึงมีไอ้นี่ปะมึงมีของที่แฟมปะ
พี่แฟมเหรอ
เออ
ไม่น่าเหลืออะไรแล้วพี่ทำไมอะ
จะพาไปละลายของทิ้งไง
ไปไหมล่ะ
ไปละลายไหมล่ะ
แล้ว whitelist พี่อะ
เบลลี่เหรอ
ไม่จริงๆอะพี่ คือ whitelist มันต่อได้เหมือนเหมือนที่วันแล้วนะก็คือเติมหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทอะเพื่อที่ เพื่อที่จะเติม point แล้วก็ต่อ whitelist กลับมาไม่แน่ใจนะว่าหนึ่งร้อยสองร้อยหรือห้าร้อยนะ
กูกูอยากไปหวัดดีลุงกูอะ ลุงบอกว่าไอ้เฮียมึงใครให้มึงมาเนี่ย
อยากไปเหรอ
รับหลังกันไว้เยอะเลยนี่
ไปไหมล่ะไปเดินเล่น อาวุธผมก็มีครบ
รับหลัง รับหลังกูไว้เยอะเลยนี่มึงมาทำไมใครให้มึงมา
เอางี้เดี๋ยวผมแต่งตัวเป็นลุงแม็กพี่แต่งตัวเป็นแจ็คกี้
โอเคโอเค
ไปได้เขาไม่อะไรหรอกพี่ไปเดินเล่นไม่ได้ไปไม่ได้จะไปเลื้อนเนี่ย
แต่ไม่ไปจะดีกว่านะน้องๆ
ถูก อาวุธผมก็ครบอยู่นะที่นู่นอ่ะ
ที่นู่นพี่ก็มี
ไม่ได้เล่นเลยไวลิสไวลิสหลุดละพี่
แต่มันแต่มันรีตัวพี่อะดิมันรีป่ะ
ไม่รีไม่รี
ไม่รีก็เฮียแล้วซื้อคอมใหม่สมัคร Discord ใหม่อะไรใหม่หมดเลยน้อง
เอออันนั้นรีอันนั้นเขาไม่ได้รีแต่พี่อะรีพี่อะรีตัวเอง
เออ กล้าหรือโดนไอ้โมกนะกล้าครับ กล้าหมดเลย ถ้าฟ้าขอผมไปได้ถ้าฟ้าขอผมไปได้อยู่แล้ว
หืม
ไปก็ไป
ไปนี่คือไปไหนที่นู่นเหรอ
หรือหรือจะไปวัด
วอตยังไม่เปิดพี่
ปิดถึงวันไหนวะ
อืมที่ผมเห็นมาเขาบอกว่า
ฝากฝากไอ้ฟ้าถ้าสปาร์ตาปาเข้ากูแทงไปแสนห้ามึงรับไปเลยอีกห้าพัน
โอ้ยเอาดีพี่ชาย
ยิงแค่เม็ดเดียวได้ตังค์เลยสปาร์ตาปา
คู่ไหนส่งมาเดี๋ยวผมนั่งดูให้เลยพี่ stream ไปเลยเดี๋ยวผมดูให้
โอเคมันเตะตีเที่ยงคืนเที่ยงคืนเปล่าวะไม่รู้อะ
อ๋อเตะเที่ยงคืนโอเคพี่ชาย เดี๋ยวผมนั่งจ่อให้เลยพี่เดี๋ยวนั่งดูไลฟ์นั่งจ่อให้เลยไม่ต้อง
เออเดี๋ยวไม่ต้องนั่งดูจอเดี๋ยวคนดูก็บอก กอเอง
ว่า ได้
เบสเสร็จอะกูบวกเขามาถ้ากูไม่แทงสปาร์ตาปาร์นะกูบวกเขามาแสนกว่า ประมาณ แสนหนึ่งถ้ากูไม่นี่นะแต่ถ้า ถ้าแต่ถ้าไม่แทงนะแต่ถ้าแทงถ้าถ้าเข้ามาก็กูพี่ก็บวกประมาณ สองแสนห้า
ไม่แต่ว่าพี่เอาเครดิตมาสามแสนไอ้ก่อนที่พี่ขึ้น stream พี่บวกมาเกือบแสนแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
ตอนแรกอะอันนั้นไม่ได้บวกบอลนี่บวกสล็อตนี่ใช่ปะหรือว่าบวกทั้งคู่
ใช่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  เกิดเป็นไก่ต้องชนหาเงินเติมกระชาก่อนทำไมเติมกาชาตามจริงอ่ะแอดมินเขาเติมกาชากันเขาแบบมันแบบไม่ต้องเสียเงินนะทำไมกูเสียเงินอยู่คนเดียววะ
พี่ก็ลองไปคุยกับพวกนู่นอะพวก
โดนหารน่ะเขาบอกมันต้องหารน่ะตอนก็เป็นคนซื้ออ่ะ
ขนาดโดเนทสามสิบมันยังเมินอีกหน่อยคงไม่มีใครโดเนทละมีให้แต่ลูกปืนจากเด็กอายุสิบ
มันหารใช่จริงๆถ้าถือเปอร์เซ็นต์สมมุติว่าพี่ถือสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะโอเค
เออ
แปด
สุดท้ายเงินมันวนมาอยู่แล้ว
สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนพี่ก็โดนหักอยู่ดีถูกปะ
ก็ก็เก้าบาทไง
ขนาด donate สามสิบไม่ได้เมินไม่ได้เมิน
ก็สุดท้ายเงินมันก็วนมาหาพี่อยู่แล้วคือเติมก็เติมราคาเต็มไงแต่สุดท้ายมันต้องพูดอย่างนี้ว่าหุ้นส่วนมันถือหลายคนก็คือยังไงก็เอาฟรีไม่ได้
มัน
เพราะมันไม่ยอมกันไงเพราะว่ามันเออมันมันมันเสียผลประโยชน์แอดมินคนอื่นเขาด้วยไงพี่มันมีแอดมินคนอื่นเยอะด้วยไงต้องพูดอย่างนี้
มันฟรีไม่ได้
ถ้าถือเปอร์เซ็นต์ก็คือก็ก็คือจ่ายราคาเต็มสุดท้ายเงินวนกลับมาหาพี่พี่ก็โดนหักอยู่ดี
เอาเกมอะไรต่อเดี๋ยววะฟ้า
อะไรเกมอะไรต่อพี่
เป็นหมานั่งมองไก่ย่างที่อื่นกำลังกินอยู่
ประเทศจะรีแล้วพี่ปะ
เก็บรถครับมาเก็บรถหน่อยครับมาเก็บรถหน่อยครับโอ้ยพี่เอ้าพี่ทำอะไรอะพี่ต๊อด
เก็บรถเลยเก็บรถเลย
ไม่
ไปอยู่ฮิโรชิ
เอาง่ายๆพี่ตอนมาเข้าสล็อตรอละพร้อมตี
เอาเตียใครอะ
พร้อมตีกกน
โอ้ย
อันนี้
ขอแล้วนะพี่
เอาเอา
ใครตี
ขอแล้ว
เอาไอ้บัตรเอาไอ้บัตรไปด้วยป่ะ
ได้หรอ ผมไม่ค่อยมีเงินพี่ผมไม่ค่อยมีเงิน
สามตัว เอา
บาสอยากลั่นไหมล่ะถ้าอยากลั่นก็มา
เออ
พี่ออกค่าบัตร
ออกข้าวบัตร
ไม่มีตังค์
บัตรต้องออกให้อยู่แล้วดิคนที่มา
ผมไม่มีตังค์ค่าบัตรประกงบัตรประกันผมไม่มีเงินไปดิเลยเอาดิได้หมด
อ้าวมึงมีมึงมีบัตรประกันกี่ใบ
มีสองใบ
สองใบโอ้ยเหลือเหลือ
ย้ำอาวุธปะล่ะไหมเดี๋ยวย้ำในตู้อีกูซวยอีก
พีบีหนึ่งหนึ่งไอ้คิงมันเล่นเป็นหรือเปล่าพี
มันเล่น
ไม่ก็เขาย้ำมึงก็จะเจอ
บีอ่ะ
เอส เอ็ม ดี ต่อไง
อื
ถ้าพลาด
โอ้โห
ม
กูมองว่าไอ้เรื่องย้ำอาวุธอะถ้าพลาดอะมันมันเอากันอยู่แล้วเว้ย ตรงนั้นอะ
อื
แต่ว่ามันอาจจะเลือกคนก็ได้เพราะมันรู้มาจาก
ม
เอ็ม ดี อ่ะ
อืมถ้าพลาดอะเอาอยู่แล้ว
ได้หมดผมผมได้หมดพี่ได้หมดผมได้หมดพี่ฟ้า
เอองั้นงั้นเดี๋ยวบอกว่าตอนนี้พี่เผื่อไว้สองสล็อตไงตอนเนี้ย
ได้พี่ ได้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 
เออ แต่ถ้าแบบว่ามันมีคนที่แบบติดงานหรือไม่ได้มาเล่นหรืออะไรจริงๆก็อาจจะต้องเอาเองมาด้วย
ได้พี่ได้ครับ
เฮ้ยแล้วน้ากับพี่เปาเขาโดนปรับไหมนะไอ้เหี้ย
โดนสองล้าน
กลัวว่ะ โอ้โหกูว่าแล้ว
จ่ายไปแล้วจ่ายไปแล้ว
เรียบร้อย
ไปห่อเล่นไง
สองศพไงสองล้าน
เต็มคาราเบล
เสียได้เงิน ลูกงี้ให้แบบเป็น
ให้ผมดีกว่า
แทนที่จะให้พี่เปากับอันนี้แบบขับรถหนีไปเลยนะ
ให้ผม
ทำไมโดนสองล้านนะพี่
<laughs>
ก็สองศพไง
ก็ห่อเล่นไง
แต่ขอพี่เขือห่อวันนั้น
ห่อเล่นไง
ให้นะอาเคกับพี่เปาขับรถหนีอ่ะ
โดนสามล้านนะห่อเดียวนะ
<laughs> เมียเขาใส่บินเหรอ
มันมันจะมันจะเออมันจะมันจะใส่บินไม่ได้มันจะไม่รู้ว่าเป็นใคร
<laughs> เออเนาะ
เออกูบอกแล้วไปยืนอยู่ตรงนั้นโดน
อีกุ้ง
โอ้โห
เคมยิงปืนหนึ่งกับพี่คิงหน่อยมันไม่กล้าหรอกครับเป็นของไอ้คิงอะไรอ่ะ
Channel switched. Sound resumed.
รอยยิ้ม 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 รอยยิ้ม
User joined your channel.
ผมมีอะไรปะ
รอยยิ้ม อุ้ยแปดเก้าทีแต่
ระหว่างรถกับใจนี่
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.